อย่ามองคนที่เปลือกแล้วตัดสินว่าชีวิตเขาดี สมัยนี้ใครๆก็สร้างภาพทำตัวให้เวอร์เข้าไว้ เพื่อให้คนที่ไม่รู้จักมาสรรเสริญเยินยอ สังคมคนขี้อวดพยายามอวดโลกว่าชีวิต perfect ทั้งๆที่ทุกวันนี้หมกมุ่นวิ่งหาสิ่งจอมปลอมมาเติม ให้ชีวิตดูเหมือนดีจริง ทุกอย่างมีไว้โชว์สร้างภาพความร่ำรวยเพื่อความสุขชั่วคราว ที่ต้องหาเพิ่มไม่เคยจบสิ้น บางครั้งชีวิตเรียบง่าย มีแค่พอดีอยู่แบบสบายใจ ไม่ต้องดิ้นรนอัปเกรดให้ดูไฮโซเพื่อหลอกตาใคร คือชีวิตดีของคนมีความสุขที่แท้จริง คนขี้อิจฉาบางทีก็น่าสงสาร เพราะต่อให้ชีวิตดีแค่ไหนก็หาจุดพอใจไม่เจอ บางคนมีด้านมืดบอกใครไม่ได้ จึงพยายามสร้างจุดเด่นเพื่อกลบปมด้อย เพราะตีค่าตัวเองต่ำ จึงพยายามทำตัวสูงส่ง แต่เจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นใครมีในสิ่งที่ตัวเองขาด คนขี้อิจฉาชอบเปรียบเทียบเสพติดการแข่งขัน จึงรู้สึกดีว่าถ้าได้อยู่เหนือใคร บางคนใช้ความมั่นใจปิดบังความอ่อนแอ เพราะกลัวพ่ายแพ้จึงกล้าแลกกับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สุดท้ายคนขี้อิจฉาก็ไม่เคยได้ดีกว่าใคร เพราะยิ่งอยากชนะยิ่งแพ้ ถ้ายกระดับตัวเองให้มีตัวตนในสายตาคนอื่น อาจต้องพยายามทั้งชีวิต แต่ถ้าเรากำหนดวิธีคิดที่มีต่อตัวเองได้ชีวิตจึงง่ายขึ้น วันนี้ถ้าพยายามหนักมากที่ต้องสร้างภาพให้ดูเหมือนชีวิตดี แต่ลึกๆต้องต่อสู้กับความกลัวว่าถูกมองข้าม นั่นหมายถึงเรากำลังดูถูกตัวเอง คนที่นับถือตัวเองจะไม่แคร์ ไม่ให้ความสำคัญกับคนที่ไม่จำเป็น การพยายามถีบตัวเองสร้างภาพอัปเกรด มันฉาบฉวยดูไม่ค่อยฉลาด ดีที่สุดคือรักตัวเองให้เป็น แบบไม่มีข้อแม้ ถ้ามั่นใจว่าเรามีค่ามากพอ ใครจะมองจะคิดอะไร เราจะรู้สึกว่าแล้วไง เพราะว่าเรามีชีวิตเพื่อตัวเอง ไม่ได้มีชีวิตไว้อวดใคร เลยไม่มีอะไรต้องแคร์ เลิกหลอกตัวเองว่าจะบินให้ได้เหมือนนก บางคนคิดอะไรเกินตัว ขนาดของความฝันกับความจริงไปคนละทิศละทาง ถ้าเราบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนทะเยอทะยาน ฉันมีฝันและมันใหญ่มาก ต้องดูว่าใหญ่แบบที่เป็นไปได้ หรือมันเข้าขั้นโอเวอร์ ถ้าเกินขอบเขตความจริงเขาเรียกเพ้อเจ้อ จริงอยู่ความฝันก็คือพลัง เป็นแรงขับเคลื่อนชีวิต แต่ความทะเยอทะยานที่ไม่อยู่บนพื้นฐานความจริงนั่นแหละ ตัวทำลายความฝัน ความอยากมีอยากได้แบบไม่สิ้นสุดทำให้ชีวิตไม่เคยสงบ ไม่ใช่เพราะขาดแคลน แต่ทุกข์เพราะไม่พอ ใช้ชีวิตบนความเข้าใจว่าอะไรคือความฝัน อะไรคือความมโน เลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ฝันในสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วทำเต็มที่ในแบบของเรา ฝันใหญ่ไม่ผิด แต่ดิ้นรนจนทุรนทุรายมันใช่ความสุขหรือเปล่า ตอบตัวเอง ขอขอบคุณบทความคุณ Pui_Pinnarat จาก เฟซบุ๊ก ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี kinemaster ค่ะ